อ่าวันนี้จะพาไปชมนะผมห้องเครื่องนะผม ของเจ้า Mazda RX seven นะครับ คันนี้เป็นรถประมูลกรมศุลด้วยนะผม บิดผัดมาแล้วเรียบร้อยนะผมเจ้าของเดิมเคลมว่า หกร้อย ม้านะครับผม แรงโม้นี่น่าจะประมาณพันแรงโม้นะผมสำหรับผมนะ นี่ครับผม ดูสวยๆเลยเทอร์โบ Greddy นะฮะ ดูกันใกล้ๆนะดูกันใกล้ๆนะใครที่สนใจครับผม คันนี้เปิดไว้แค่ สองจุดสี่เก้า นะผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีไม่มีเวลามา เรามีบริการสไลด์ส่งให้นะผม P&C Garage นะผมมูเล่นะ ชุดมูเล่นะผมภายในห้องเครื่องนี่เป็นสีดำเดิมนะผมแห้งๆเลยนะดูไม่ได้ทำนะ เนียนๆเลย ดูความแห้งความเนียนนะฮะ รหัสตัวถังเลขสามนะผมนำหน้านะ นี่ ชุดไฟ MSD ผมสามตัวโอ้โหแห้งจัดเลย อ่ะใครที่กำลังมองหาอยู่ครับผม โทรหาผมได้เลยนะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะครับ รับรองว่าท่านได้รถสวยๆ เนียนๆ หล่อๆ JDM อย่างเงี้ยอารมณ์หัวถนนนะผม ไปจอดไว้ในบ้านจอดไว้ในกลาดนะผม เอาไว้ขับ เอาไว้ขี่ เอาไว้คุย เอาไว้ลุยได้หมดนะคันนี้นะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ผมยังวิ่งได้อยู่ ชิดดิฟเฟิงดูดิฟฟี่นะ ครบพวงมาลัยเวอร์เทคแท้ โอ้โห สวยครบจบเลยผม Miracle Crossbar สองจุดสี่เก้า ให้ไวนะผม ชักช้าไม่ได้การนะ คิดนานเพื่อนเขาไปขับกันหมดแล้วนะผมได้แต่บ่นว่าเสียดายนะ ไม่ได้นะผมต้องให้คนอื่นเขาบ่นรู้สึกเสียดายบ้างนะครับผม ไม่ใช่แต่ให้เราว่าเราเสียดายอย่างเดียวนะฮะ เราไปจอดไว้ในบ้านเราไปจอดไว้ในกาลาดนะผม เสียงนี่ผมบอกเลยลั่นมากผมตัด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 เนี่ยโอ้โหขวัญใจครับผม เพื่อนบ้านแน่นอนฮะอ่ะศูนย์เก้าเก้าสี่หกสองสี่ห้าห้า